กิจกรรมสดมนความเพียรพระกิ่งแพัรีพีนาทอารุณีชุ่มชินดารหัส305วันครั้งที่8วันที่8ปดพฤษภาคม2568บัดัตรนี้เป็นวันที่8ปดพฤษภาคมเป็นวันที่8 พฤษภาคม2565ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้ามีชุ่มจินดาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริตรลัมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่ออัขราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญบทกาบพระรัตนารายอันลหันสมาสมาสมภโทพระขวาพุทธธรรมพควานตังพิวาเทมิ สวาาัสดิ์โตภควตาธโมธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตวสาวากสังโคสังคังนัมานิบวบูชาพระเพารีพินาตอารหังสมาสัมพุทโสุจีรังปริณุกุโตคุเนหิธรามานธานิปารามีหิจัทิสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมานสังฆังสระนงังคโตปูเชมิร,รัตนตยังธรรมานจารามิโสธินาบวสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลสุอาตาคันชนตุเทวตาสัทธมามังมุนิราชาสาุนันตุสักขโมคะถังสักเทกาเมจรูเปคิริสิขาราตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัเทจะคาเมจรุวันนาคาหาเนเคหาวันทุนม,มหิเคเต ภุมมาจะยันตูเทวาชลาทารเวสเมยคาคันทัพพนาคาติดท่านตาสั้นติเกย,ยังมืนในวาราวัจนานซาธวเมสุนันตุธรรมสวนาการโรยามพาทันตธาธรรมสวนาการโรยามผาทันตธาธรรมสวนาการโรยามผ้าทันหนึ่งตา บทสวดปุพะภาคานามการนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตสรณคมปาฐะพุทธันสรณังขะฉามิธัมมันสรณังขะฉามิสังฆันสรณังขะฉามิทุติยัมปิพุทธันสรณังขะฉามิทุติยัมปิธัมมันสรณังขะฉามิ ตุติยมปิสังฆานสระนังคาฉามิตั stairs, ання, Por, Rings, stam, ติยมปิพุทธังสระนังคาฉามิตัติยมปิธรรมมังสระนังคาฉามิตัติยมปิสังฆัรสระนังคาฉามิปส่วนสัจจิลิยาคาถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปพฏทานัตถิเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปพฏทานัตถิเมสระนังอัญญสังโฆเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสปพฏทา บวสวดติรัตนาป,นา,ปนามคา,าถาพุทธังนัเมรตนาภูตตาสรีราจิตตังธรรมังนัเมรัตนาโูตา,าต,ามมต,าตาวิสุทธิสารางังสังคานัมเมรตนาภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนัมเมติรัตนานัตนาตายะวะหังสัม,มาสมาสรีตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตาคุณโยคาวะสัปปะวะตัตังอสุมิตายมหิปิตเถวะยะธาติทันเถเอกัางวินาติถิตาทิตะเรสามะสัมภเวนะโลเก กาธาจิจะจิเรนจะปาตุภูตามคัมเพียงรรยาวิสยังอติทุสัตถังวินยูหิปัติตะชนหิวิชัญยะรูปังโรกัมหิเกหิจิกาทันจุปาลับพระนียางเกสันจิตสุทุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสวิสุตัมปิสมุปัสตังมานสิสุทัปปสาทานัง ปุญญาธิการณะมะสม,มุตตามะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขะสระานาังคตานังปูชาวระเหสุประมะอภิปูชนเลยยังนิพานสัจฉิกริยายุปสัสสัญญาังสัมมากิเลสม,มาละโสธทนะสิทธิยาจะสาสาธูหิอัทกุสเลหุปะสเสวนียังปาเนหิจาปิสระานาังคามนียเมวะตสมะหิตังธิรัตนังสระานาังคาตมหะ ปราณตินทิวังชนะเมสุนามสัสมนา,าปูเชมัจาปิสสะปานสุปสัสสนจิตตาตถานุปาิจริยาส,สถานระตาจารุญเยนะตัถัาาสุกาเตนะสุขีพระเวมุเตชนะตัาาสสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยัยยมหิปมาณภูโตโลกุตตะราพิสมโยนิยโตาาสุโภชังตัสโซปนิสัยยัจะยายะอายามปีโหนตุวัตถุตเยปาริจิตโตสุปสัสสะธากาโร นำมาการ,รัสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหมาลาประกาศโทสามังวัพุทโทสุกโตวิมุตโตมารา,าสปาสาวิิโมเจยันโตปาเปสเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวราณตังศิลสานมานิโลก,กันสนาธันจวินายกันจตันเตชสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ ธรรมโมทโชโยเวียตัสสตตุสัตเศสิโลกาสุวิสุธิมักขังนิยานิโกธรรมธาราสทารีสาตาวโหสันติการโรสุจินโนธรรมังวรังตังสินาสานามิโมหะปทาลังอุปสัรตทาหังตันเตชะสาวเตชียสิทธิโหนตูสัพพันตรายาจาวินาเสมนตุสัทธรมาเสนาสกตานุโคโยโลกาสปาปูปากิเลสเฉตาสันโตสยันสันติมิโกชโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกรติ สังฆังวรันตันสิรสานามามีพุทธนันพุทธันสมสศรีระธิปถิงตันเตชะสาเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันจรายาจวินาสเมนตุ บทสวดนโมกาละอัฏฐคถานโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัมมเหสโนนโมอุตมธรรมมาสสวะขาตเสวะเตนิธนาโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีละทิทิโนนโมโอมัตยาัตธสารรตนาตยาสัสสาทุกลางนโมโอมากาติตัสตาสาวัตถุตยาสปินโมกาลัปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัถวานโมกาลานุพาเวนะสวัติโหนตุสัปทานโมกาลัสเตชนะวิธีมหิโหมิเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกางสรรมัยังพกกงระ,ะ,พระวพควาสเกสุวิหารติกาปิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุดสันเทนาสักถิงปัจมาเตหีพิขุสเตหิสเพเหวะระหันเตหิทัศหิจโลกทาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหณติพระควันตังทัศนายาพิขุสังคันจะอัตะโกจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวนางเอตัถโหสิอยังโขพระควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตา พิคุสังเคนะสถิหปปจามเตหิพิคุสเทหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติ พักวันตังทัศนายยาพิพขุสังคัญใจยานูนามยามปีเยนะพักวาเนอุปสังกเมยามาอุปสังกเมตวาพะกว่ตัวสันติเกปจเจกคาถาภาเสยามาติอระโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวพาหังภาสาริยะภสาริตังวพาหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสูเทเวสุอันตราิตาพักว่ตัวปุระโตปตุระหังสุอะตโขตาเทวตาพักวันตังอภิวาเทวาเอกัมตังอะถังสูเอกัมตังทิตาโขเอกาเทวตาพักวตัวสันติอิมันคาถังอภาสิ มหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตมหิมังธรรมสมัยังทักขิตายะวะอ布拉ชิตาสังคันติอตโกปะราเทวตาภคะวะโตสันตเกอีมังคาถังอภาสสิตรัตพิคโวสมาถังสุจิตตังอัตโนโอชุกะมะกังสุสาวรถีวะเนตานิทะเหตวะอินทริยานิรักขันติพันธิตาติอตโกปราเทวตาภคะวะโตสันตเกอีมังคาถังอภาสสิ เชตวาคีรันเชตวาปารีคังอินทคีรังโอหัจมเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัดโคปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุธันชรนันคาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัดโคภควาภิโุอามันเตสิเยพุเยนะภิคเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตัถาคตันทัสนายาภิกุสังคันจะเยปิเตภิคเวอเหสุงอติตรรมท่านังอราหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภ ขกวันตานังเอตตาปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเศยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิขเวภวิสันติอนาคตมัทนาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักวันตานังเอตตาปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเศยถาปีไมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิคเวเทวกายานังนามานิกิติยสามิ พิฆเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิพิฆเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมนาสิกรโรธาพาสิสามิเตเ,เอวังพันเตต,ติโคเต,ต,ตพิคูพระวะโตปจัตโสสุงพระวะเอตัทโวจะสริโลกะมนุกัตสามิยะทัพุมาตทัสสิตายเยสิดาคิริขภรังปคิตตาสมาหิตาปุทุสิหาวสัลีนาโลมหันัสศพิสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทธาวิปัสสนามโมวิลาพิญโยปจัสเตยตะวา วเนกาเปียวัฒเวกาโตะอมันติยสัทธาสาวเกศาสเนรเตเทวกายาพิเกนตาเตวิชานัทพิโวเตจะอัตปะมังคงสุตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหูยานังอมนุสานัทสนะอเปเกสตัมมัทคุงสหัสสัตตาสตริงสดังเอเกสหัสสานะอมนุสานัมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภะพุทธะอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานจักขุมาตาโตอมันติยัทธาสาวเกศาสเนรเตเทวกายาพิเกนตาเตวิชานัทพิโวเยโวหังกิริยสามิขราหิอนุปุพโสสัตตา หาษาวิยาคาภูมากะตีลวัฒวา อิทธิมันโตชุดิมันโตวณวณโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุพิกุณเนินสมิตินวนังชาสาหัสสาหิมาวตายาขานานันตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุพิกุณเนินสมิตินวนังสาตาคิราติสาหัสายขานานันตวานุโยทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุพิกุณเนินสมิตินวนังอิเจเตโสรัสสาหัสายขานานันตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุพิกุณเนินสมิตินวนัง เวสามิตาปัจจสตายคกขานันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสสสิโนมธมานาภิกามุภิกขุนันสมติณวนังคุณพิโดงราชกิจโกเวปุละสันิเมสนังพินโยนาสตาสหสังยักขานังปยูโรปสติคุให้โดราชกิจโกโสปาคะสมติณวนังปุริมันจัติสังราชทัตตะโทภาษาสติคันทพานังอธิปติมหาราชาเยสสิโสปุตตาปิดสัพเพเวนธนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสสสิโนมธมานาภิกามุภิกขุนันสมติณวนัง ทักษิันจกที่ทสังราชาวิรุณโหตัสสะสถิกุมาธนาอธิปติมหาราชายสสิโซ ปุตตาปิตัสสะพหอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุนภิกขุนันสมตินวนังปัญชีมันจัตทีสังราชาวิรูปภโคภาษาสตินาคานาอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุนภิกขุนันสมตินวนังอุนดารันจัตทีสังราชากุเวโรตปภาษาสติยคานาอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหูอินธนามามหาภราอิทติมัน บริมังคีสังทารัตโททักกีเนนาวิรุณหะโกปชิเมนาวิรูปโขกุเบโรอุตรังทิสันจตตารโอเตจมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาททะลามนาอัทังสุอัเนกาเปโลทเวเตสังมายวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสะธามายาคุเตนตุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจักกินุมันฑุนิมันฑุจักปนาโทโอปามันโยจักเทวสุโตจัมารจริจิตาเซโนจักคันทโพนโรราชาชโนสัพโพอาคูปัญจสศีโคเจวะจินพุรุสุยวัชสา เอเตจเนจราชนโนคันธภาสหาราชุพิโมธมานาพิการมุพิขูนันสมติงวะนางอาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัตชกากกรรมพระรัตระอาคูปยาคาสหยาติพิยมุนาทตาราฐาจอาคูนาคายะสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปาคาสมติงวะนาง เยนาขราเชสหาสหรันติทิพาธิชาปัคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนนมะชกปตาจิตาสุปนาอิติเดสนามะอภยันตานาขราชาณมาสีสุปนาโตเขมมะกาสีพุทโธสันงหิวะจหิวะหยันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชรหัตเทนะสมุทธ์อสุราสสตาภาตโรวาสวัสเศตอิทิมัโตเยสสโนกกละกันชามหาพิสมะอสุราธนเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะปปาราโทนโมจิสหสตันจะภลิปุตานัง สัพเเวโรจนามากาสันฮิตวาพลินเสนนางราหุภัทามุปาคมุงสมโยวธานิพันธเตพิขูนสันติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายุตะทะขมุงวัดุณาวัดุณาเทวาสมโมจียสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัตสินุทัเสเตทัสธากายาสัเณนานัตวานิโนอิทิมนโตชุดิมนโตนวณวันโตยะสัสินุโมธมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวะนังเป็นทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจัตุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูบุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรักิตานักตานิบุรักิตวาอาคูมันทวราหกาวัสุนังวสวโวเสโทสโกปาคาภุเรนทโททัเสเตทัสถากายา สเพนานันตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตเยสัสสิโนโมทมานาภิกามุพิคูนันสังติงวะนังนาทากูสหากูเทวาชลามคคีสิคาริวะอริทกาเจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอาจุตาอเนชกาสุริยะรุจลอาคูอาคูวาสวันีสิโนทัศเสรษฐัศฐานกายาสเพนานันตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตเยสัสสิโนโมทมานาภิกามุพิคูนันสังติงวะนังสมานามหามาณสมานามสมานามา มหาสมนามนุษสามนุษสุตมาคิงธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหันระโยเทวายเจโรหิตาสินโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัินโนทเสเตทสถากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมโตชุดิมโตนวันโตเยสสินโนมัทมานาพิการมุพิคุนันสมติงมะนังสุการุมหาอรุณาอาคูเวทนาสาสหโอทาตคไคหาปามโมคาอาคูเทวาวิจคนาสถามตาหารักชายิสกาเยสสินโนทันยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเดทสถากายาสเพนานันตวานิน ที่มันโตชุดที่มันโตว,ว,นวันนวันโตเยอะสัจโนโมทมานาภิกกรรมภิกขนันเซมติงว์วนาง เขมิยาตุสิตายามากัฏกาเจยัสัตสิโนลัำพิตการามาเสถาโชตินามาจอาสวานิมารติโนอาคูอาทาคูประนิมิตาทเสเดทัสถากายัสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสัสิโนมธมานาภิกกมุงภิกขุนันสมติมวะนังสัตเทเดเทวนิกายัสเพนานันตวานิโนนามันวะเยนะอาคาชุญเยจเนยสัทิสาสหะปะวุธะชาติมัคขีลังโอคาตินนามนาสวรัตเขมมคาตรังนาคังเันทวะัสิตาติตดนสุพมาปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสห์สนังกุมารโรติ วนาสหสพมมรกานามหามภามพิติทติอุปปัะโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสิโสทเสธอิสระอาภูปัจเจกวัสวัตติโนเดสันจมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเกจัสัก์เอธิกันเตสินเทเทเวสภามเกมราเสนาภิกามีปัญสากันหาสามันทิยมเอทะคณาถาพันธาราเคนพันธมุทโวสมันตาปริวารเรทามาโวมิเจธาโกจินาอิติตธรรมหาเสโนการหาเสนาเปสยิปานิณาตนาหจะสลังกตะวานเพียระวังยะถาปวุสโกมีโคธัญญาโตสวิชุกโกตธาโสปจุทาวติ สังกุโถอาสยังวะเสตจังสักพ,พังพญายยาวาวกินวันสักุมาตโตอมันติสัสธาสามเตศาสเนรเตมรเสนพิกันตาเตวชานาทาพิขาโว เตจะอาตับมังกรุงสุตตะวัพุทธศาสนังมิดาราคีหิปการมุงเนสังลมมปิอิชายุงสภเวชิตาสังขามาพะยาติตายสัชโนโมทันติสหพูเตหิสาวาเตชเนสุตาติบวสวดมังคลาสุตังอเสวนาจพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลามุตตะมังปฏิรูปเทศวาโสจะปุเพจักตาปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลามุตตะมังภาหุสัจจันจะสิปันจะมิเนโยจะสุสติโตสุภาสิตาชยาวาจเอตัมมังคลามุตตะมังมาตาปิตุปัฏฐานังกุฏทารัสสังฆ กุลจักรกมันตเอตามังคารมุตตะมังทานันจะธรรมจริยาจยาตการันจะสังขโหอนัวชานิกรรมานิเอตามังคารมุตตมังอรติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญาโมอปมาโทจะทรมเนสุเอตามังครมุตตมังคารวะนีวาโตจะสันตุทีกะจะ กะตันยุตากาเลนะธรรมสวรรค์เอตัมมังคลรมุตตมังคันติจะโสวจัสตาสมานันจทัศนังกาเลนะธรรมสากระชาเอตัมมังคลรมุตตมังตะโปจะพามจริยานจะอริยสัจจานัทสนังนิพานสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคลรมุตตมังพุทธสโลกะธรรมเเหิจิตตังอริยสัานกรรมปิอโศกังเวชังเขมเอตัมมังคลรมุตตมังเอตาริสาริกตวานัสสะพัทธมปราชิตาสัพพะโสถิ่ันชันติตันเตสังมังคลรมุตตมันติวโสุารตนาปริศ ยังกินจีวิตต่านอิทางวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัางโนสมาอธิตาถาคาเตนะอิทัรมปิพุทเถรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราขังอมตังปณีตังยนธัชขาสักยามีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิทัรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยังพุทธเศถุปริวานิยสุจินสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคละอัฏฐ โหนติเตทัะขิเนยยสุปตัดสสาวกาเอเตสุทนานิมหักพลานิอิธามปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสสนามทีเตปฏิปัตตาอมตังมิไคลหัตธามุธานิพุติพุชมานาอิธามปิสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนางทิสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภวะสมิงเตขีนะพีชาวิรุณทิฉันทานิพันฒิทีรายะทายัมปทีโป อิทรมปิสังเคระตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุบทสวดธรรมบทสหสวรรค์อตาฮเวชิตังเสยโยยาจะยังอินทาราปชาอตาธันตสะโปสันิจันสัญญาตจาริโนเนวเทโณนะคันธโพนมารนสหพรมุนาชิตังอาปชิตังกะยีราตทารูปัสันตุโนปบทสวดเก็บุตรสูตร พาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสตาระหัตาสมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปรามะปรายะมาอิติกิรายามาปิกะสะสัมปทานีนะมาตะกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอากาอะอาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานะกขันติยามาพัพพารูปตายะมาสมาโนโนคารูยะถาตุมี อัตนาวะชาเนยยาธาอิเมธรรมะอกุสลาอิเมธรรมะสาวะชาอิเมธรมะวินยูขาราหิตาอิเมธรมะสมตาสมาธินาอหิตายทุภายะสังมตันติอธาตุเมเหปะชาเหยยาธายะธาตุมเหอัตานาวะชาเนยยาธาอิเมธรมะอกุศลาอิเมธรรมะอนาวะชาอิเมธรมะวินยูปัสสาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายสุขายะสังมตันติอธาตุเมเหอุปะสัมปันชญาวิหเรยยาธาติเะสดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามัปปามายุงชรูปณิตาสานสันติตานาเอตังพยญมรเเปขมาโนปุญญานิกาิราธสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามัปปามายังชรูปณิตาสานสันติตานาเอตังพยญมรเนเปขมาโนโสกามิสังปชาเฮสันติเปกโยทากาเยนะสังยมวจยญุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุภยโหติยังชีวมานปการโรติปุญญธรรมโมทเวรคติธรรมจาริงธรรมโสุจิโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโส ธรรมเมสุจินเนนะทุกขติคัชาติธรรมจารีสเพสังคาระอนิจจาติยถาปัญญายาปสติอธนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังคาระทุคาติยถาปัญญายาปสติอธนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพธรรมะอนัตาติยถาปัญญายาปสติอธนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาบทสวดอปันอปันนะกะชาดกอปันนะกะฐานะเมเท เมเกทุติยังอาหุตักิกาเยเอตัธัญญายะเมทาวีตังหักคันเฮยะอปันนากัรภาุงเวสรานังยันติปภะตานิวานิจะอารามารุขาเตเจยานิมนุษสาพยะตัชิตาเนตังโคสรานังเขมังเนตังสรามุตตมังเนตังฉรนามาคัมมาสัพพทุขาปมุญจติโยจะพุทธันจะธรรมักจะสังขันจากสรานังขโตจตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญายะปสติทุครังทุกขาสมุทปาทางทุกขาสาจะอจิกมังอริยะ อริยันจะอัดถังคิดกลางทุกขุปะสมาคามินังเอตังขวสรนังเขมเอตังสรณะมุตตะมังเอตังสรณะมารำมาสัพพะทุคาปัมุจจติบทสวดพัะเทระตะคาถาอตีตังนาวะขมือยานปฏติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตามปะหีนันตาอปาตันจะอนา ตสิ่งใดล่วงแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจายโยทำมังตถา,าตถาาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธามะ นุกรูหาเยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในทมน,นั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทมในเนืองๆให้ปโปร่ปงเถิดอาเชวะกิจมาตับปางโกชัญญามรานังสุเวเพึงทำความเพียรเสรียจในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนัธฮีโนสังคารันเตนะมหาเสนในนาะมนจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามันมะตันทิตังตังเวพาเทกาโร กรัตโตติสันโตอาจิตคาเตมุนีติรรมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียรติค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลบวตรสดพินนะค่ะปจเวคณปาฐถะชราธรรมโมมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาถึงอนาตีตาเรามีความเจ็บใกล้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้ ระนาธโมมหิมระนาตาตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพปิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะโกมหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่องอาศัยยงมมังกรมังกิษามิกรยานางวาป,ะ,ปะกังวาตาสทายาธาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหางปเจเวขิตับพังเาราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด เปิดสวดเทวตาอุยาโภชนคธาตุทุขปาตานจะนิทุกขาพิยปาตานจะนิพิยาโสกปาตานจะนิโสกหลวงตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหีสัมปทังปุญญาสัมปทังสเพเพเทวานุโมทันตุสัปสัมปติสิทธิยาทานังทัธันตุสัทถายาสีลังรักขันตุสัปทาภาวนาพิรตาหลวงตุพันฉันตุเทวตาคตาสเพเพกุธาภรัปตาปเจอการนันจะยังเพลารหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพะโสเปิดสวดเทวตาปฏิทานะคถา มันธรรมยังปฏิฐานนะคะถายโยพนามเซ่ ยาเทวตาสันติวิหารวาสเนทูเบคเรโพธิคเรตหิงแตหิงตาธรรมธาในนะพวันตุปูชิตาโสถหิงกรนเตทวิหารมันดเรเทราจมชานวากาสพิทโวสารามิการธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสราสปานภูตาสุตาพวันตุเตชลาภูชายเยปิจจอันทสัมภวาสังเสทชาตาทวโวปปาติกานิญยาในการธรรมวรางปจิจเตสเพปุทกัสกรนตุสังทยังธาตุจินังสตังธรมโมธรรมธราจักปุขราสังโคงตุสมาโวะอัฏฐยยะจะหิตายะจะอัมเหรัตตุสัตถ โมสำเพปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุณยามะธรรม,มอริยปเวทิเตบทสวดสัมภพติฐานาคถา,าหันธรรมยามปฏิาาาทานคถาโยพนามะเซปุญญาติปุญญาสิทานิกตัสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจภา,าคิโนโหนตุสตานันตา ปามานากาเยปิยาคุณาวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปิทิทาวาอันเยมชาตะเวริโนสตาตินทันติโลกัสมิงเตปุม,มาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวกาโรสังสารันตาพระวะพระเวยาตังเย,ยปฏิฐานมเมอนุโมทันตุเตสยัางเตจีมังนับปะนับปะชานันติเทวงังเตสังนิเวทะยุ มายาทินา,นานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาัยเหตุตุสานสเพสตาสะาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมาปะทันจปะปะปนตุเตสาสาชิชะตานสุขาขอสัตว์ทางหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ แรแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพาเจ้าเป็นต้นที่ข้าพาเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลงสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลงภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพาเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพาเจ้านี้ขขออเเททพััั้้้งงงหหลลาายจายจยแแ่่สตว์นน เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจนสําเร็จเทิงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ค้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพิณาโดยมูลินิีสมเด็จพระญาณสังวรวัดวัดบรวรนิเวศว,วิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิุกประการเทิน บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอนมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จนสูงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทางปวง้นจากความทุกข์กายทุกใจทังสิ่งประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคละมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสาราสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน mm hmm. เกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุพิทาครชัใช้ทั้ง4ี่คืออายุวนะสุขะละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน